เออ เล่นกับป๊าดีกว่า เออ ป๊าพาเพลินไม่เล่นพี่เขาเล่นกับป๊าแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวแจกขนมน้องลูกหน่อย แจกขนมลูกเก้นหน่อย ดมอยู่นั่นน่ะ <laughs> วันนี้หน้าไม่มอม วันนี้หน้าไม่มอม เออ พาเพลินแบบ เนาะเนาะป๊าเล่นกับเก้นก็ได้ เก้นกินขนมปะครับ ขนไอ้เก้นร่วงเป็นม้วนเป็นเป็นม้วนม้วนเลย รอกันเลยเหรอ มารอกันเลยเหรอ อ่ะ เก้นถือไปดีได้ไหมถือเป็นไหมอ่ะพาเพลินถือไปให้ป๊าอ่ะถือไปให้ป๊าไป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 หานู่นไปนู่นเลย เออ ไป ไปเก้นไปกินกับน้องนู่น ไปเก้นมานั่งลูกมา เร็ว มาเก้นมานั่งนี่ มาเก้นเข้ามา อ่า นั่งลงกินขนม เออ
มาเพลินเบาหน่อยเบาหน่อยเบา
เนี่ยดูเขากินเนี่ยผู้ดีผู้ดี ดูลูกแม่โอชกเป็นปลาสวายเลย เออ
ช้าช้าช้าเข้าใจไหม ช้าช้าเป็นมาก
อืม มาเขาค่อยๆย่ำง่ำง่ำง่ำพาเพลินเนี่ยโอ้โห หางขางค่ะ
ช้าช้า ช้าช้าเข้าใจไหมช้าช้าเดี๋ยวอด
<laughs> สวัสดีแล้วแก้นสวัสดีแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พาเพลินสวัสดีหรือยัง
เอาเพลินสวัสดีก่อน เบาๆเดี๋ยวโดนมานี่ เดี๋ยวอดนะ
อ่ะอ่ะ สวัสดีแก้น
ข้างหนึ่งเอาข้างหนึ่งเอาข้างนู้น
เออ
พอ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 แล้วโอ้พอแล้ว
หนูอ้วนอยู่นะ หนูลดความอ้วนอยู่นะ ให้พี่เก้นเขากินไป ดูดิ ถือถุงขนมออกมาหันหน้าดูหน่อย หันหน้าซองขนมหน่อย เออ เอานะ Garden Pet Shop นะคะ อุดหนุนกันได้ค่ะ ร้านเพื่อนพาเพลินเขาค่ะ อ่ะ แม่ไปกินกาแฟก่อน ชิคเก้น หนูยังไม่อิ่มใช่ป่ะ ใช่ไหมคะ หนูยังไม่อิ่มใช่ไหมครับ เอออ่ะให้ให้ให้หน่อยให้บักจ่อยหน่อย ดูหางดิจ่อยสวัสดีย่างแบบเก้นสวัสดีครับก่อนเอออีกข้างหนึ่ง เออเห็นไหมน่ารักจะตาย เออเฮ้อ แล้วทำไมไม่ให้ไทเกอร์มาด้วยเฮ้อ มองมอง นี่มองรอพ่อหรือยังไงเนี่ยพ่อหรือแม่รอพ่อหรือแม่ เอออ่ะพาเพลินมาตามแม่มาพาเพลินตามแม่มานี่พาเพลินมากินผลไม้พาเพลินมาเร็วมากินผลไม้กับแม่เร็ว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 เออ ให้พี่เก้นเขากินในนี่กับป๊าไปให้พี่เก้นกินนี่กับป๊าไปเออเรามากินผลไม้ นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆเนี่ยเรากินเนี่ยสตรอเบอรี่เนี่ย
อร่อยปะ
เออเห็นไหมค่อยๆงับดิโอ้ย ค่อยๆย่างอีก สวบเป็นปลาสวายเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว เสร็จยังให้พี่เก้นอ่ะ หยุด คอยจมูกไม่ชัดเลยเดี๋ยวโทรศัพท์ไปโฟกัส เออ ใจเย็นๆอือหืออะไรอย่างนั้นน่ะ อ่ะ
พอพอ
ไปพอจบเยอะแล้วเออพี่เก้นก็หยุดแล้วลูกก็ต้องหยุดนะคะ
เยอะแล้ว
โอเคนะเนี่ยน้ำลายเต็มมือเลยไปไปหาพี่เก้นไป เก็บแล้วเก็บแล้วไป เอาหมดแล้วขนมอ่ะเอาไปแล้วค่ะพี่เก้น พี่เก้นไม่มีพัดลม
มีหมดแล้ว
อ่ะเปิดพัดลมให้หนุ่มๆสาวๆ พาเพลินอย่ารู้มาก เอาหน้าหยอดเข้าไปในรูเออข้ามหัวพี่เก้นไปเลย มารยาทอะไม่มี เออดมหากินอะไรอีก เห็ดไก่อบเหรอ
นั่งนั่งลง นอนเลยแอะ ดื้ออย่างเงี้ย
พาเพลินดื้อ มาดมเข้าไปเขาหอมไหมวันเนี้ย แย่หอมยันเข้าไปในรูหูอ่ะ <laughs> เจนมันก็ใจเย็นใจเย็น ดื้ออีดื้อไปเลยไปไหนก็ไปเลยแม่เล่นกับพี่เก้นดีกว่า วันนี้วันนี้ไม่มอมเท่าไหร่นะคะ มีสังกัดมีไอ้ยาเจ้าชูออกยัง ยังอยู่เลยเหรอกรรไกรตัดไหม
ไม่
เหรอให้เขาตัด
ไม่รู้มี
เหรอ
ไม่รู้ปล่อยมันเลย
เหรอ
ป่ามันเป็นหมาป่าใช่ไหม
มันเป็นมันเป็นหมาป่าเหรอเหรอ
หมาอยู่ในป่า
เหรอ เหรอออกมาจากป่าไหนเนี่ย
ป่าหน้าบ้านนี่แหละ
<laughs> ป่าพี่ป่าขี้พี่แพนด้าเนี่ยเหรอ อ่ะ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 ช้อนชัยเข้าไปลูกแม่โอดูดู เออ อ่ะดมกันไปแม่ไปกินกาแฟต่อดีกว่า หนึ่ง
เอาเลย
สอง
เล่นจัดการดิ
เอาเร็วลุย
เล่นจัดการน้องเปล่า
ลุยเลย เร็วเร็ว เอาเร็ว
เล่นจัดการน้องมา เล่นจัดการน้องมา
เออ ผัดกันมาอะไรวะเนี่ย <laughs> เมื่อเช้า เมื่อเช้าพี่ไอ้เมื่อเช้าน้องตอนเย็นบ่ายพี่ เออ
แท็กทีมแท็กแท็กมา
tag team กันมาเลย เออเรียกเขาใหญ่ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกเดี๋ยวพี่เขาก็เข้ามา โอ้โหอะไรอยู่เนี่ย
แต่ก็
เออดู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  tag team กันมาอันนี้ไทเกอร์นะไทเกอร์นะ อ่าสลับกันมาเหรอหรือเขาปล่อยมาคนละไอ้เกอร์อ้วนน่ะ
อ้วนเลย
ไอ้กัวไอ้เกอร์อ้วนแน่นตับเลย
รู้สึกเออหนูจะเหมือนหมาวัด
เออ ป๋าบอกหนูจะเหมือนหมาวัดละฮะ
อืมมันจะเหมือนหมาวัดอยู่แล้วนะ
เอออ้วนน่ะ เอออ่ะอ่ะ อ่ะ
แดงขึ้นเลย
อืมสีมันเปลี่ยนอ่ะไปดมยันหว่างตูดเขาเลย หืม โอ้โหอ่ะอย่าแม่เดี๋ยวแม่เปลี่ยนไปนี่ดีกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้โอ้ยเดี๋ยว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 มาถึงก็กินเลยอะไรขนาดนั้นใจร่มร่มใจร่มร่มใจร่มร่ม
อยากกิน